Hi, Kayla from Pets and Gardens here. สวัสดีค่ะ Kayla จาก Pets and Gardens นะคะ เรากลับมากับวิดีโอใหม่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราทำรถเข็นของน้องหมาแล้วก็เอ่อ bubble case แมวนะคะ นี่เลยนะคะก็เป็นของเล่นหมา อันนี้เป็น it's อะไรเอ่ย นี่เลยนะคะของเล่นของน้องหมา มันอาจจะดังนิดนึง เพราะมันมีกิ่งข้างใน ก็มันมันน่ารักมากเลย อันนี้สามารถบำรุงฟันได้นะคะฟันน้องหมานะคะ ไม่ใช่ฟันของเรานะคะ เราสามารถเอาขนมเอาอะไรให้น้องมาเคี้ยวเล่นเล่นแบบแล้วน้องก็จะสนุกไปแล้วก็กินกินไปด้วย <laughs> แล้วอันนี้นะคะเป็น suction cup เราสามารถไปไว้ตรงพื้นได้แล้วมันก็จะติดติดกับพื้นแล้วมันมันจะไม่ไปไหน หมาก็แบบนี้อยู่นะคะ ก็น้องเขาก็จะชอบเล่นไปด้วยแล้วก็กินไปด้วย น้องข้างล่างอายุเยอะหน่อยก็ไม่แน่ใจว่าเขายังอยากเล่นหรือเปล่า เชือกมันก็จะยาวขนาดนี้นะคะ ประมาณกี่เมตรไม่รู้ ลองดูนะคะ มันยาวขนาดนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทดลองดูนะคะอ่าขอบคุณมากนะคะผู้ชมทุกๆคน เดี๋ยวเรากลับมากับวิดีโอใหม่นะคะ See you again soon. Bye bye. หากคุณสนใจหรือว่าชอบวิดีโอ แล้วอยากเห็นอีก อย่าลืม like แล้วก็ตามเราที่ Facebook แล้วอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะออกมากับ YouTube นะคะ